สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลานะครับผมนะเดี๋ยว วันนี้ก็มาหัดนั่งเล่นหลิวนะครับนะ คันที่ใช้ก็เป็นของ นี่ครับ V-Bass นะครับนะ ระยะก็ 3.6 นะครับ ตะขอเดียวนะครับ นะฮะ ขอเดียวระยะ 3.6 เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้ก็จะเอาไฮเกรดนะครับนะ ไฮเกรดหมัก นะครับ สวัสดีครับนะ ก็เป็นไฮเกรดนะครับหมัก กับหัวเชื้อนะครับไฮเกรดแล้วก็มีลำละเอียดนะครับนะ นี่แล้วก็หัวเชื้อนะครับหมักไว้ประมาณ 2-3 คืนนะครับกลิ่นกำลังดีครับนะฮะ ลำละเอียดนะครับผมใช้1 ต่อ 1นะครับลำละเอียดนะครับแล้วก็มีขนมปังป่น ขนมปังป่นนี่ใช้แค่ เศษ1/2นะครับนะของส่วนผสมนะแล้วก็ตามด้วยไฮเกรดนะครับไฮเกรดกับลำนี่ใช้1 ต่อ 1เลยนะครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับผมนะครับ นะแล้วก็ หมักกับหัวเชื้อนะหัวเชื้อผมใส่ไม่เยอะนะครับนะเนี่ยหัวเชื้อแค่2ฝานะครับ นะ2ฝาผมใช้แก้วตวงนะครับนะ1 ต่อ 1นะครับนะอันนี้หัวเชื้อ2ฝานะครับ ก็ หอมครับหอมนะ 2-3 คืนครับเดี๋ยว มาลองดูนะครับผมก็มาลองหลิวนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้ผสมน้ำนะครับผมก็ว่าจะเกี่ยวขนมปังนิดๆนะครับ นะเกี่ยวขนมปังนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ลำละเอียด 100% นะครับก็ จะไว้คลุกเคล้าตอนที่เราโยนนะครับนะส่วนเบ็ดนะครับนี่ฮะ เบ็ดขอเดียวนะครับนะเบ็ดขอเดียวนะครับเบ็ดเบอร์ ตัวนี้เบอร์2นะครับเบอร์2เบอร์3นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะ เบ็ดค่อนข้างตัวใหญ่นะครับนะเพราะว่าปลาเล็กเยอะนะครับ คันเป็นของ V-Bass นะครับนะระยะ 3.6 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีเกี่ยวนะครับ ก็จะใช้ นี่ฮะขนมปังนะใช้แค่นี้นะครับ นิดเดียวนะครับผม ก็จะ หุ้มตัวนี้ไปประมาณนี้นะครับ มานี้นะครับผมก็จะคลุกเคล้ากับลำ นี่ลำข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ก็เป็นการอ่อยปลานะครับนะ แค่นี้นะครับผมก็จะโยนไปเลยนะ ดูครับ ขอเหยียบไปเลย เป็นปากเป็นกล้องนะเดี๋ยวจะได้มองเห็น ดูครับ ถอนนะครับ โอ้ย <laughs> อ๋อผิดคิวครับผิดคิวนะครับผม ผิดคิว คิวนะครับมายังไงเนี่ย เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ปลาเล็กเยอะนะครับกวน นิดเดียวนะครับ ติดไปนิดเดียวแค่ตัวเบ็ดนะครับ เพราะว่าถ้าเราปั้นเหยื่อเหนียวก็ไม่ต้องเกี่ยวขนมปังนะครับผมนะแต่ผมไม่ถนัดเหยื่อเหนียวนะครับนะ ผมชอบเล่นอย่างนี้ปลามันเข้าเร็วกว่านะครับ พอโยนไปปุ๊บนี่เหยื่อไปกองพื้นเลยนะครับ 3.6 นะครับ ผมเองก็ยังไม่เก่งนะครับกำลัง มาลองดูนะครับผมว่า อาการ ของปลานิลนะครับ ดูครับ มองเห็นไหมครับนะ ครับ ปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ต้องขยันปั้นนิดนึงนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผมลองตั้งเป็นไม้ตายนะครับ ยังไม่ได้ลองเล่น balance นะครับ ไม้ตายตั้งง่ายสุดเลยครับ นะฮะ เฮ้ย เอาแล้ว โดนนะครับ โอ้ยไม่โตไม่โต ใส่แว่นนะครับ พี่แว่นนะครับนี่ครับเข้าเต็มคำนะครับผมนะ นี่ขอเดียวด้วยนะ ขอเดียว นะ ปลาเล็กกวน ใหม่ครับเอาใหม่ แหม พอไลฟ์สดแล้วตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย ไหนไซส์ครึ่งโลจงมา รอลุ้นของใหญ่ด้วยกันนะครับ ไซส์สัก 6-7 ขีดก็ มองดูทุ่นมันเพลินดีนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ใส่ปลาเกลือทั้งนั้นเลย นี่ครับเต็มเงี้ยงครับผมเข้าเต็มคำนะฮะ ไม่ครับเอามา ลุ้นด้วยกันครับลุ้นด้วยกัน เริ่มมีไซส์ครับ นี่ครับ เข้าทุกคำนะครับ ปากมันเล็กนิดเดียวนะครับนะ ไม่ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ มองเห็นไหมมองเห็นทุ่นไหมโอ้ท่อน โอ้โห มัวแต่มองกล้องนะครับ ตายตายตาย วัดไม่ทัน อุปกรณ์เยอะมากนะครับชิงหลิว ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ผมก็กำลังมาหัด เล่นดูนะครับมาดู การกินของปลานิลหน่อยนะครับ ดูครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ปลาเล็กเยอะมากนะครับผมปลานิลเล็กเยอะจริง มา ได้อีกตัว คัดไซส์คัดไซส์ ไม่รู้มองเห็นทุ่นหรือเปล่าครับ มันซูมได้ไหม ปลาเล็กปลาเล็กเยอะมาก โยนไปปุ๊บนี่ อ้าว มองเห็นไหมฮะไม่รู้ซูมได้หรือเปล่านะ โอ้โห โอ้โห ไม่ทันฮะไม่ทัน ถามอะไร อ่านไม่ออก ตอนนี้คลองรังสิตกินดีไหมครับ คลองรังสิตกินดีไหมตอนนี้ปลาล่องนะครับกลางคลองนะรังสิตนะครับนะ ก็มีนานา ที่ตกอยู่รังสิตนะครับ แจ้งมาเมื่อวานนะครับผม มีตัวครับมีตัวนะไซส์4นะครับ คลองรังสิตนะ คลองรังสิตสวายไซส์4ไซส์5ตอนนี้เข้าแล้วนะครับผมนะ ปลาล่องกลางนะครับ สายรังสิตถ้าใครตกนะครับชิ่งยาว80เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ปลาเล็กเยอะมาก ปลาเล็กแม่งกวนนะครับ เดี๋ยวต้อง เหยื่อต้องใหญ่หน่อยแล้วฮะ นะ เดี๋ยวผมจะใช้ขนมปังใหญ่แล้ว อันนี้นะครับผมใช้ขนมปังใหญ่แล้วนะ ปลาเล็กกวนนะครับ นี่ ตัว โยนลงไปนี่ลากสายไปเลย ปลาเล็ก สายไม่ตกเลย จูบ ปึ๊บปึ๊บ ดูนะครับ ลมหรือปลา ลมห ปลาครับ อยู่ไหม อยู่ เอาอยู่ครับโอ้โหดู action คันครับแต่คันนี้มันอ่อนจริงครับ โอ้ไม่โตเท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้อยู่นะแต่เนี้ย นะครับ จับปลานิลนะครับจับอย่างนี้นะครับดูฮะ เอามือหนึ่งจับล่างนะครับมือหนึ่งจับด้านบนอย่างนี้นะครับ มันจะล็อกเขาอยู่พอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็จะดิ้นไม่หลุดเต็มคำครับนะฮะ ยังไม่เจอที่ต้องการนะครับนางฟ้ายังไม่เจอนะครับ นางฟ้าเข้าไม่ทัน นางฟ้าชารี พอเปลืองเหยื่อนะครับ แค่นี้พอ อ่ะดูทุ่นครับดูทุ่น ดูครับ นะ เอาละครับ จึ๊บ ถอน นานไงถอนครับ ถอน โอ้โหขึ้นไม่ขึ้นโอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วเฮ้ยโอ้ยมีไซส์เว้ยอย่างเนี้ยอุ้ย นั่นไง โอ้โห หางแดงมาเลย คันมันอ่อนไปนะครับตัวเนี้ย อ่อนจริงฮะ ดึงปลาไม่อยากจะขึ้น ได้สายอยู่ฮะ สวยครับ สายงามอยู่นะครับผม ก็ นี่เห็นไหมดูเบ็ดครับ เข้ามุมปากอย่างนี้ไม่มีหลุดนะครับ นอกจากจะ ขาดนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ได้กี่แต้มแล้วเนาะ นะ เดี๋ยวดึง มาดู รอกันอุ้ย ขาด โอ้ โอ้ ขาด เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผมไซส์สวยๆนะครับ คางแดง มานี่ครับเดี๋ยว นี่ก็ โอ้หลายโลแล้วนะ เอาอีกสัก2ตัวเนาะค่อยกลับ โอเค ปล่อยลงน้ำก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวนะลองไป หมักกันดูนะ ก็ เดี๋ยวบอกส่วนผสม บอกส่วนผสมใหม่เนาะ ลำนะครับ ลำละเอียดนะครับผม ลำข้าวนะครับข้าวสาลีข้าวลำข้าวมะลินะครับหรือลำอะไรก็ได้นะขอให้เป็นลำละเอียดนะครับนะไม่ใช่แกบนะครับต้องเป็นเนื้อลำนะครับผมนะ ก็1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1กับไฮเกรดนะครับนะ ไฮเกรด CP นะครับจะเป็นสูตรไหนก็ได้นะครับผมนะ สูตรไหนก็ได้นะครับไฮเกรด แล้วก็หัวเชื้อนะครับ2ฝานะ2ฝา นะครับ เนี่ยกับปุกนี้นะครับ350กรัมนะครับผมนะ350กรัมนะครับ หมักไว้ 2-3 คืนนะครับผมนะ หมักไว้ 2-3 คืนนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับดูฮะอันนี้ที่หมักแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม ลองไปหมักกันดูนะครับผมนะเผื่อใครจะเอาไปเล่นปลาเก็ตนะครับ ลองดูนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ตกได้ทั้งสองนะครับปลา เกล็ดแล้วก็ปลาหนังนะครับนะยกเว้นปลาล่าเหยื่อนะครับนะปลาช่อนชะโดนะครับช่อนชะโดนี่คือต้องผิดคิวจริงๆนะครับมันถึงจะกินนะ แต่ก็มีนะรีวิวมานะครับนะมีจังหวัดตราดนะครับตกได้ตะภาพก็มีนะครับอันนั้นก็คงปลาก็คงหิวอีกนะฮะเนาะ สงสัยหิวนะฮะกินขนมปังแต้มหัวเชื้อนะครับ ประมาณนั้นครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมครับใครไม่เข้าใจอะไรนะครับในการเซตชุดสายตกปลานะครับนะปลาหนังนะครับปลาสวายนะใครไล่ชุดสายอะไรยังไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะว่าปลาแต่ละพื้นที่เนี่ยมันกินไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างสุพรรณบุรีตอนนี้ก็มีนะนะครับแชร์ประสบการณ์มาก็ ชิ่งค่อนข้างยาวนะเมตรกว่านะครับถึงเมตร50นะครับนะเพราะว่าบางคนก็ตกชิ่งสั้นนะน้ำมันไหลแรงนะครับบางคนใช้ตะกั่วแบบ100 กรัม200 กรัมอย่างเงี้ยฮะนะ 200 กรัมก็ถือว่าหนักอยู่นะครับนะแล้วทีนี้แล้วชิ่งมันสั้นนะฮะพอตกลงไปในน้ำแล้วน้ำมันไหลนะครับบางคนตกชิ่งหนึ่ง ตีจุ๊บนะครับนะตีสายมันสั้นนะครับตะกั่วตกลงน้ำพัดมันก็ ไปติดพื้นแล้วนะครับนะปลาสวายไม่เห็นเหยื่อแน่นอนนะครับ ลองปรับดูครับนะไม่มีผิดนะครับนะลองปรับดูนะครับผมเนาะ ส่วนใครลองตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งนะครับก็ต้องลองปรับระยะดูอีกเช่นกันนะครับผมตะกร้อวิ่งเนาะ ครับผม ลองดูครับ นะครับใครไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์มานะครับผมหรือว่าจะ inbox มาคุยกันก็ได้นะครับผมนะ โอเคครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ